ประตูนี้นะใครเข้ามากูหัวเลยนะ
มึงหรือเปล่า
เชี่ยเลยไอ้ชั่ว
ไปเกิดใหม่ไป
นี่ไงแลมตัน
ไปละ
Run.
ผมบีบไม่ได้
มึงตลกเหรอ เกมนี้นะครับเป็นเกมหาได้นะครับว่าใครคือ NPC ตัวปลอมนะครับ
ใช่ครับผมถูกต้องครับ
ในนี้นะจะมีผู้เล่นนะครับที่เนี่ยเป็น NPC อยู่เราต้องหาได้ว่าใครนะคือคนคนนั้น
Surprise motherfucker.
เรียบร้อย
แผนใหม่แล้วกูได้แผนใหม่แล้ว
กูตายแล้วไอ้เหี้ยกูว่าใครเปิดคลิป
เอ้าเปิดคลิปเลยตายเลย
กูเปิดคลิปไม่ได้ไอ้สัตว์อเล็กหน้าที่มึงอ่ะมึงเอาคืนไปเลย ใครเปิดคลิปคนนั้นแตก
ผมว่าผมเรียนอยู่นะ
ใครเข้ามากูเตะนะกูบอกเลยนะ
ไหนอยู่ห้องไหนเนี่ยเข้าไปห้องไหน
อะไรว่าไงเรา
บอกสิ
ว่าไงเรา
ค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกันใจเย็นค่อยๆคุยกัน
คุยกันนะคุยกันนะโอเคมึงประตูนู้นมึงประตูนู้นมึงประตูนู้น
ประตูนี้นะใครเข้ามากูหัวเลยนะ
มึงหรือเปล่า
เชี่ยเลยไอ้ชั่ว
ไอ้ NPC เขาไม่เดินติดประตูกันเหรอ เยี่ยงเฉย
ไปเกิดใหม่ไป
นี่ไงแลมตันนี่ไง
เราจ้องจะเล่นคุณ
เอ้ามึงเย็นอยู่กันอะไรได้เลยนะ
ทำไมเราอยู่ทำไม ไปละ
ไอ้วงบีบมันน่าไปได้นะ
No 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 no.
เร็วเร็วเร็ว
มึงตลกเหรอ มึงจะเปิดประตูอะไร มึงจะเปิดประตูไปไหน มึงจะเปิด
ไม่ทัน
ประตูไปไหน
And his name is John C.
ไอ้เหี้ยเอางี้ใครเตะปากพี่ไวได้ก่อน ถือว่าชนะเลย เกมนี้นะครับเราต้องเนียนเป็น NPC นะฮะหาได้ว่าใครคือ NPC ตัวปลอมนะครับแล้วเราก็เตะปากมัน
เฮ้ย
เอ้
จริงนะมึงเนี่ย
โอ้โห
เร็วเกิน
เอาแล้วจะเต็มปากแตกไปแล้วหนึ่งศพ
โอ้โห
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
ตลกตลกตลกก่อตลกก่อ มายืนเฝ้าประตูอะไรจ๊ะ ผมเก็บไป2ศพแล้วนะครับ2คลิกแกครับ พี่ไว้เปิดคลิปให้หน่อยเข้ม
เปิดคลิปอะไร
ถ้าไม่เปิดคลิปผมจะเปิดหน้าพี่นะ
ให้เจอก่อนเถอะจริงว่ะ
วิ่งมาละแล้วกูไปละแล้วกูไปละแล้วกูไปละแล้วกูเก็บละเก็บละ
ไอ้เหี้ยกูตาแบบว่าไม่เก็บตอนแรก
มึงโดน
โหมดนี้ก็คือโหมดระเบิดนะครับผมใครโดนถีบก็คือจะโดนระเบิดแล้วต้องเอาระเบิดนะครับไปแปะคนให้ทันนะครับผม
ก็คือระเบิดอยู่กับใครตอนวินาทีสุดท้ายก็จะตูม
โอเค
เกมนี้เล่นยังไงครับคุณอเล็กครับ
ไม่บอกครับผมไม่บอกครับ
ไม่บอก
มาใกล้กูดิเดี๋ยวกูบอกให้มานี่นี่เป็นไงเนี่ยเอาระเบิดไปเฮ้ยไม่หรอกปิดประตูละปิดประตูละมานี่มานี่ไอ้หนุ่มไม่ต้องเนียนไม่เนียนยิงไม่เนียนไม่เนียนยังไงก็ไม่เนียนวิ่งเถอะวิ่งเถอะหัวเราะวิ่งเถอะไอ้เหี้ยมึงมาถีบกูทำไมเนี่ยกูมีระเบิดสองลูกแล้วโหลกูมีสองลูกแล้วโหล
ไม่ใช่กู
มึงบ้าปะเนี่ย
ใครวะ
ไอ้เวร
คนบ้าอะไรเป็นระเบิดสองลูก
นี่ไปอยู่นี่แหละอยู่นี่กูนะ
มันก็อยู่กันในนี้แหละไอ้สัตว์
ใครนี่ใครนี่ใครอย่าหนีดิ
ตามพี่ทำไม
มาดิมาดิอย่าหนีอย่าหนี
มาดิเอาดิ กับกูว่าผัดกัน
มือกูมัดมือชก
มาดิมาดิ
เนี่ยโหลมึงใครเนี่ยมา
กูเองอ่ะไอ้สัตว์มาดิ
มามึงจะมัดมือชกมึงจะไม่ได้หรอกเวนเนี่ยมา
เดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะอยู่ตอนสุดท้ายไอ้เหี้ย
มีให้ด้วยมาดิ
มา ปิดประตูปิดประตูกูไม่ออกด้วยมา
มาเริ่มเขียวแล้วเริ่มเขียวแล้ว
มาดิ
มานี่มานี่
หลบไม่ได้ด้วย
มึงอย่าหนีนะมึงอย่าหนีนะ
กูไม่หนีอยู่แล้วแมนแมนคุยกัน
พวกเรามันนักเลงกล่องนมเว้ย
สมัยก่อนเนี่ย
มึงให้กูเลี้ยงเลยเฮ้ย
สมัยเด็กๆอ่ะ
เฮ้ยระเบิดเริ่มแล้ว
เอา victory ได้ไงวะ
ระเบิดหมดเนี่ย
เอา
แล้วนี่กู
เกมกูแพ้ได้ไงฮัลโหลแพ้
เอากูถีบใส่มึงก่อนจบ อเล็กอย่างงี้มึงก็ได้คลิปอีกแล้วดิ
คลิปก็เชื่อแล้วฮัลโหลแต่แพ้กันเนี่ย
เปลี่ยนตัวอีกแล้ว
แล้วผมรู้ได้ไงแล้วผมเห็นไงผมเห็นไงว่าคนนี้ใครอ่ะผมเห็นไงแล้วผมทำอะไรรู้ป่ะแล้วผมวิ่งโชว์ไงฮัลโหลใครอ่ะงั้นเอามึงก็วิ่งหนีกู
ที่ปล่อยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยกูจุกจุกกูจุกกูจุกฮัลโหลกูจุก ขอโทษครับพี่ไม่ทำแล้วครับแล้วกูหายตัวคือไว้ใส่แล้วครับ
กูทำไมอะไรเล็กกูเดียวกัน
อะไรหรอ
กูเดียวกันกูเดียวกัน
อะไรหรอ
ได้ไหมดับหนึ่ง
กูไปละ
สามเรียบ
กูไปละ
อ่ะโดนดิอย่างเงี้ย กูรอด
Easy
เนียนให้ได้นะผมจะให้ระเบิดไปโดนเซนนะ
ไอ้นี่มันหนีแล้ว อีก
เฮ้ยระเบิดวิ่งมาแล้ว
ถ้าอย่างนั้นก็ไปคุยกับลากมะม่วงเถอะ
พวก
เฮ้ยเอ้ย
แกงเลยเฮ้ยอย่าเก็บหายตัวกูดิเฮ้ยโอ้โห กูจะใช้ขวดตัวของกูดีนะหลบทัน
โอ้ยขี้หายตัวไม่อยากตาย
บอกให้หันมานี่วิ่งอยู่เนี่ยฮัลโหล
หันไหนวะ
นี่ไงตรงทางโลโถไกลๆเห็นไหม
ระเบิดตายครับ
ไปละ
ตายคาที่เลย
โอ้โหวิ่งไกลจังเลยโหใครเนี่ย
เอาไปเลยกูให้
กูตายดิงี้กูตายดิ
ร้อยเรียบร้อย
งี้กูตายดิฮัลโหลไปมเอาคืนไปเลยนะฮัลโหล กูไม่ไหวแล้ว
โอ้ยไม่ถึง
กูไปละ
ไกลมาก
ดอกคลิกดอกคลิก
ไหว เฮ้ยทางนี้เว้ยข้างหลังเว้ยฮัลโหลข้างหลังเว้ยไอ้ที่กูไปแล้ว เฮ้ยเรามาวัดมือชกกันด้วยพี่ขวดคือแบบลูกผู้ชายเปล่า อย่าหนีดิเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตายแล้วมึงเฮ้ยเป็นลูกผู้ชายขอโทษทีขอโทษทีแม่ผมบอกว่าผมเกิดเป็นผู้หญิงพี่โทษทีไปละ
เฮ้ยเฮ้ย หายแล้วเรื่องวินวอล์กจบแล้วพี่ขวด
ไปแล้ว
อเล็กอเล็กเลี้ยวขวาไปแล้วอเล็กเลี้ยวขวาพี่ขวดอเล็กเลี้ยวขวาเออ เฮ้ยเฮ้ยอเล็กมึงชนะแล้วเนี่ยมึงได้คลิปแล้ว
Yes
เฮ้ยแก
Let's go อ๋อนี่ไงก็คือ
เดี๋ยวกูอธิบาย
กับโจรนะผมแล้วก็คือโจรเนี่ยต้องขโมยเพชรส่วนตำรวจก็ต้องจับโจรให้ได้ก็คือเราต้องเนียนเป็น
ใช่
NPC โจรใช่ไหม
แล้วก็เนียนเก็บเพชรส่วนตำรวจเนี่ยคือวิ่งไล่เตะได้เลย
การเราเนียนนะเวลา4 นาทีก็เก็บ
ดันมาเกิดตรงนี้พอดีเลย
เปล่า4 นาทีก็เก็บเพชร4 นาทีก็เก็บเพชร
เอา
Easy
ปากไปดิ
เปิดประตูให้หน่อยครับเจ้าซีเขาเปิดประตูให้หน่อยครับ
มันไม่มีประตูใช่ไหม
นี่ไงประตูนี่ไง
เออเจ้าซิมแม่งเกินยืนทำไมล่ะ
เดี๋ยวเปิดประตูให้หน่อย
พยายามแล้ว
เก็บเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยจะตั้งใจกันอย่างนี้จริงๆใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเพชรหมดแล้วเนี่ย
ดึงมาแล้วนะ2 ทีแต่ก็โดน
เขาจะวับเตะทะลุมิติ
ไอ้เชี่ยเตะทะลุมิติไอ้เชี่ยเกิน เมื่อกี้ดึง2 คนแล้วนะเมื่อกี้ดึงแค่นี้ดึงอเล็ก2 คนแล้วนะเมื่อกี้
ไม่ใช่
เก็บหัวใจมา
เด็กน้อยไปไหน เดี๋ยวเจอแค่สองคนเท่านั้น
ดีไป
การตอนชัด
ไอ้เหี้ยเพิ่งฟื้นเมื่อกี้
ไอ้ลำต้ามันกดสูตรอ่ะไม่มีใครยุ่งมันลุกได้ไงอ่ะ
ตื่นมาแล้ว
เก็บหัวใจไง
ใช่
อย่าวิ่งนะครับอย่าวิ่งนะครับคุณตำรวจครับ
อุ้ย
ไอ้เหี้ยหัวใจออกเยอะเกิน หัวใจออกอย่างเยอะเลย
ขออีกทีได้ปะ
วายตายแล้ว
กันวิ่งจูตำรวจ
มานี่มานี่
มึงจะช่วยไปไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ได้ลุกเลย
อ่ะทีนะ
เอาเดี๋ยว
อ่ะทีอ่ะ
เดี๋ยว
ชีวิตที่สาม
เอ้าเหี้ยตาย
เอาอะไรวะเนี่ยเอา
เฮ้ยเป็นใครเนี่ย
เอา เดี๋ยว
เหมือน NPC ไม่เหรอ
เออทำไมมันเป็นตำรวจ
อ๋อกูเนียนได้กูเนียนได้
แบบวะ
นอกเครื่องแบบนอกเครื่องแบบ
แล้ว
เฮ้ยนอกเครื่องแบบได้ไงวะ
เออ
เชียร์ตำรวจนอกเครื่องแบบ
โอ้โห
ก็ต้องเครื่องแบบ
อีซอรี่ครับ
Bring it, bring it back. Bring it bring it back.